สรุปหนังสือเมื่อสมองฟังสิ่งที่ใจพูด เขียนโดย Daniel Amen ในทุกวัน สมองของเรากำลังฟัง มันฟังทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ฟังทุกอารมณ์ที่เราปล่อยให้วนเวียนอยู่ในใจ ฟังแม้แต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยความกลัว ผู้เขียน Daniel Amen แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง กล่าวว่า สมองไม่ใช่เครื่องจักร แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตอบสนองต่อทุกความคิดของเรา หากเราพูดดีกับตัวเอง สมองจะเปิดระบบพลังงานแห่งความสงบ แต่หากเราพูดซ้ำๆว่า ฉันไม่มีค่า หรือฉันล้มเหลวอีกแล้ว สมองจะเชื่อจริงๆ แล้วสร้างสารเคมีที่ทำให้เราหดหู่และไร้แรง ดังนั้น การรู้จักสนทนากับสมองอย่างอ่อนโยน คือกุญแจแห่งการเปลี่ยนชีวิตจากภายใน สมองคือผู้ฟัง ไม่ใช่ผู้พิพากษา สมองไม่แยกแยะว่า อะไรจริง หรือคิดไปเอง มันเพียงแค่ตอบสนองต่อสิ่งที่ได้รับ ถ้าใจเราพูดคำว่า กลัว สมองจะเตรียมระบบสู้ หรือหนี หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อตึง ถ้าใจเราพูดว่า ปลอดภัย สมองจะปล่อยสารแห่งความสงบออกมา เสียงในหัวที่ทำลายชีวิต แดเนียลแบ่งเสียงในหัวออกเป็นหลายรูปแบบ ซึ่งเขาเรียกว่า มังกรในสมอง 1. มังกรแห่งความกลัว เสียงที่กระซิบว่า อย่าทำเลย เดี๋ยวพังอีก มันปกป้องเราในอดีต แต่ในปัจจุบันกลับขังเราไว้ในกรงของความไม่มั่นใจ 2. มังกรแห่งความสมบูรณ์แบบ มันทำให้เราคิดว่าทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องดีที่สุดเสมอ แต่เบื้องหลังของมันคือความกลัวว่าจะถูกตัดสิน 3. มังกรแห่งการถูกปฏิเสธ มันทำให้เราเฝ้ารอการยอมรับจากคนอื่น จนบางครั้งเราลืมถามว่า แล้วเรายอมรับตัวเองหรือยัง 4. มังกรแห่งอดีต มันทำให้เราติดอยู่ในความทรงจำเดิมๆ ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า เพราะกลัวจะเจ็บอีก 5. มังกรแห่งการเปรียบเทียบ มันทำให้เรามองเห็นความสำเร็จของคนอื่น เป็นเครื่องพิสูจน์ความล้มเหลวของตัวเอง ทั้งที่จริงๆ แล้ว ชีวิตแต่ละคนมีเส้นทางและจังหวะต่างกัน ผู้เขียนบอกว่า การรู้ว่ามีมังกรอยู่ในหัว ไม่ใช่เพื่อจะฆ่ามัน แต่เป็นเพื่อจะรู้จักมัน เพราะทุกมังกรล้วนมีบทเรียนที่อยากจะสื่อสาร เพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังอย่างเข้าใจ สมองบันทึกทุกอารมณ์ของเรา หมายความว่า แม้เหตุการณ์จะผ่านไปนาน สมองยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ เหมือนรอยบาดแผลที่ไม่เลือน แต่สมองสามารถเขียนโปรแกรมใหม่ได้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า พลังแห่งการรับรู้ซ้ำโดยสติ เมื่อเราเฝ้าสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน เราจะเริ่มแยกได้ว่า นี่คือความจริง หรือนี่คือความกลัวในอดีต เพียงเท่านี้ สมองก็เริ่มปล่อยมือจากบาดแผลเก่าได้ทีละน้อย การฟังใจคือการเยียวยาสมอง แดเนียลเสนอวิธีเยียวยาสมองที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง 5 วิธี 1. หยุดแล้วถามใจตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ 2. หายใจลึกๆเพื่อบอกสมองว่า ปลอดภัยแล้ว 3. เปลี่ยนคำพูดในใจให้เป็นมิตร 4. สัมผัสธรรมชาติและความนิ่ง 5. เชื่อมโยงกับผู้คนที่ปลอดภัย เมื่อเข้าใจสมอง เราจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ผู้เขียนอธิบายว่า สมองและใจไม่เคยแยกจากกัน อารมณ์คือภาษาแห่งสมอง และร่างกายคือสมุดบันทึกของความรู้สึกเหล่านั้น เราไม่จำเป็นต้องกำจัดความคิดลบ แต่ต้องเรียนรู้ที่จะไม่เชื่อมันทุกคำ เพราะความคิดคือเมฆที่ลอยผ่าน แต่เราคือท้องฟ้าที่กว้างกว่านั้นเสมอ การฝึกสมองให้ฟังสิ่งที่ใจพูดอย่างอ่อนโยน เมื่อรู้สึกกลัว ให้พูดว่า ฉันเห็นเธอแล้วนะ ความกลัว ขอบคุณที่เตือน แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว เมื่อรู้สึกเศร้า ให้พูดว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ เมื่อรู้สึกไม่มั่นใจ ให้พูดว่า เธอไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีคุณค่า การพูดเช่นนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นการสร้างเสียงใหม่ในหัว ให้สมองค่อยๆเชื่อในความสงบมากกว่าความกลัว สมองเปลี่ยนได้ด้วยความเมตตา หากเราฝึกพูดดีๆกับตัวเองทุกวัน ไม่ว่าจะแค่1 นาที สมองจะเริ่มจดจำว่า นี่คือเสียงใหม่ที่ปลอดภัยกว่าเดิม และในที่สุด มันจะกลายเป็นเสียงหลักของชีวิตเรา บทสรุป หัวใจคือผู้นำ สมองคือผู้ฟัง หนังสือเล่มนี้จบลงด้วยประโยคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ถ้าอยากให้ชีวิตเปลี่ยน ต้องเริ่มจากสิ่งที่พูดกับตัวเองในใจ เพราะสมองของเราฟังอยู่เสมอ ดังนั้น ถ้าอยากให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสงบ เริ่มจากการพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา เพราะเมื่อใจอ่อนโยน สมองก็จะอ่อนโยนตาม และเมื่อสมองสงบ ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน